ไปดูฝั่งของโปรตุเกสกับฝรั่งเศสบ้างดีกว่า
ครับ
นะคะ ก็คือโปรตุเกสเนี่ยไปไปมามาอ้าวต้องมีลุ้นกันเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนกันค่ะ คือจำได้ไหมที่เราพูดเรื่องไออัตราการเต้นหัวใจอ่ะ
อ่าฮะ
มันคือสปอนเซอร์เขาคือแบรนด์บริษัททางด้านฟิตเนส
อ่า
แต่ทีเนี้ยพอมันมีการเปิดเผยข่าวมาว่า โอ้ หัวใจโรนัลโดเต้นเท่านั้นเท่านี้ยูเอฟ่าก็เลย อ้าว แล้วแกใส่ลงไปได้ยังไงฮัลโหลมันผิดกฎเพราะว่า
อืม มันมีกฎด้วยฮะ
มันมีค่ะเขาบอกว่า ผิดกฎการตลาดของยูฟ่าคือยูฟ่าเนี่ยเวลาที่โพสอะไรแล้วโพสอ้างอิงเกมยูฟ่าเนี่ย แล้วมีการใช้ชื่อ
อ๋อโอ้เอาอีกแล้ว
<laughs> คุ้น
คุ้นมากเลย
คุ้นมากเลย
ลองเอาออกให้หมดนะนี่มัน relate กับยูฟ่านะ
คุ้นมากเลย
ตอบได้เลยไม่โดนหรอก <laughs> มันเคลียร์ได้แล้วโอ้โห
ก็ คุยกันได้แต่ว่าเขาก็ต้องออกมาขู่ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็ทำกันเรื่อยๆ
บอกอ๋อเดี๋ยวอ๋อ
นี่ไงบริษัทเนี้ยวูบเนี่ย
เดี๋ยวไปนั้นเดี๋ยวยูฟ่าบอกเฮ้ยมันไม่ได้จ่ายตังค์เรานะแล้วทำไมคุณมาอย่างนี้
ใช่ แล้วกลายเป็นว่าไปพูดถึงใช้ชื่อ2ทีมที่ลงเล่นผลลัพธ์ชื่อนักเตะที่อยู่ในสนามแบบนี้มันผิดมันละเมิดลิขสิทธิ์
อีกแล้วคำนี้คุ้นๆ
แล้ วการกดแล้วนักเตะจะใส่อะไรที่เป็น branding ลงไปไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะแต่ถ้าเป็นนาฬิกาที่วัดหัวใจได้
ก็ไม่ได้ไง เพราะว่ามันเคยมีเกมยูโร 2012
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะนิคลาสเบนคือใส่ลงไปปกติเขาไม่ใส่เครื่องประดับอะไรลงไปอยู่แล้วนี่ถูกไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
คือแต่ไอนาฬิกาเนี้ยเราก็ไม่เห็นอ๋อแต่อาจจะอยู่ในเสื้อปะแบบหมายถึงเสื้อบาง
น่าจะอยู่ในเพราะเมื่อกี้แอบพยายามสังเกตก็ยังมองไม่เห็นอยู่เหมือนกัน
ก็ยังมองไม่เห็นใช่
ใส่ใต้เสื้อไอ้เสื้อที่ยาวๆแน่เลย
ใช่ หรือไม่ไอเสื้อรัดหรือเปล่าบางทีมันมีแบบคาดอะ คาดใต้อกอะนึกออกไหม
เออแต่นี่เป็นข้อมือฮะ
ที่เขาบอกข้อมือใช่ไหมก็อะแต่เอาเป็นว่าจริงๆเขาไม่ได้ใส่นะคะก่อนหน้านี้มันมีนิคลาสเบนเนอร์ที่เคยฉลองประตูด้วยการเปิดเสื้อ
wristband ครับ
ทีเนี้ยเปิดเสื้อไม่เท่าไหร่ดันเห็นขอบกางเกงในแล้วมียี่ห้อแบรนด์แบบว่า
ของเกงใน โดกับเบคแคมก็เคยทำ
อะไรอย่างนี้ก็เลยโดนแบนไป1เกมปรับอีก
<laughs>
80,000 ปอนด์ค่ะตอนนั้น
เฮ้ย โดนแบนหนึ่งเกมเลยเหรอ
โดนเลยจ้ะโหดมาก
นั้นกล้าแบนโรนัลโด้ไหม
ไม่กล้าหรอกเดี๋ยวก็โดนแบนหรอกเดี๋ยวโดบอกเดี๋ยวเอาแบนเดี๋ยวแบนมาเดี๋ยวบล็อกเลย
นะยูฟ่าผมถามตรง เดี๋ยว ให้ คุณโปรดิวนัดส่งอีเมลไปก็ได้กล้าแบนโรนัลโด้ไหมแม่เขาไม่แบนเขาแบนนี่
ไม่ <laughs> แบนป๊อปนี่แหละป๊อปพีพีทีวีจะโดน
แบน
นะคะ
ครับ
ส่วนมาร์ติเนสก็ยังใช้ชุดเดิมนะคะที่จะไปบู๊กับฝรั่งเศสค่ะในเกมคืนนี้ ตี 2
วันนี้ Daily Mail เอียนเลดี้แมนเขามีเขียนคอลัมน์ที่เมื่อวานเราคุยกันในออนไลน์ด้วยนะ
ว่า เนาะ
ว่าเขาเขียนประมาณโรเบโตมาร์ติเนสคิดถูกที่เขาไม่งัดข้อโรนัลโดเพราะถ้างัด he will lose เขาพูดอย่างนี้เลย
โอ้โห
เขาบอกเขามองกันไกล
เขามองกันไกลมองกันไกล
ต้องให้ลง
ต้องให้ลงเข็น120 นาทีก็ต้องให้ลงแ <laughs> ต่ว่าเนี่ยคืนนี้นะคะ
เล่นเย้าเยือนก็ลง
ตี 2ค่ะมาร์ติเนสเองก็น่าจะใช้นักเตะชุดเดิมลงสนามแหละไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บถ้าจะเปลี่ยนนะสื่อเขาบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนน่าจะปรับ
ครับ อืม
layout ที่ฟอร์มไม่ค่อยดีอ่ะอาจจะให้โจต้าลงมาเลยประสานงานกับทางด้านของ
อืม
ซิลซาแล้วก็โรนัลโด
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็น่าจะยึดตัวเดิมหมดเลยปาลินยาบรูโน่
อันนี้คือดีอยู่แล้วดีมากอยู่แล้ว
ใช่รูเบนดิอาสกานเซโลแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างคอสตา
ก็
ที่ super save
สิ่งที่น่าจับตามองคือเอ็มบัปเป้นี่แหละครับเพราะว่าเขาจะเจอกับคันเซโล
สุดยอด
แต่ก่อนนะฝั่งขวาเขาไม่เจอเปเป้นี่ว่ะเพราะเปเป้นี่ นัดที่ผ่านล่าสุดมาได้ของโปรตุเกสในการเจอกับสโลวีเนียเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห41 ปีเนาะ เขาก็เก่งกว่าโรนัลโด้แหละแต่ว่า
ใช่ก็เขาทำสถิติอายุมากสุดในทัวร์นาเมนต์นี้
โอ้แต่ขาอ่อนเจอถ้าไม่ใช่เบนจามินเซโก้ผมว่าวันนั้นโปรตุเกสตกรอบไปแล้วไง
<laughs> ใช่แต่ว่าฝั่งของเอ็มบัปเป้เขาบอกเลยอ่ะเขาตื่นเต้นรอคอยกับการที่จะได้เจอโรนัลโดในเกมนี้นะ
น่าจะไม่เก๋า เจอโด้พอดีไง
ก็เดี๋ยว
จริงๆก่อนยูโรอ่ะมันมีผมจำได้ว่าเหมือน BBC มันเคยแบบทำโยงกันเล่นๆอ่ะแล้วก็เป็นโดเจอเอ็มบัปเป้ในรอบนี้จริงๆนะ
เจอเอ็มบัปเป้เหรอ
ใช่
โอ้ย BBC เดี๋ยวก็ต้องมีข่าวค่ะขอคุยเรื่องกับ BBC นิดนึงช่วงนี้ประเด็นเยอะ
เอาเหรอ
แต่ไปดูฝั่งของฝรั่งเศสก่อนทางด้านของเดชองส์นะคะก็ สื่อเขามองว่าอาจจะตัดสินใจส่งคามาวิงก้าลงแทนราบิโอที่ติดโทษแบนนะคะแล้วก็
ลาบิโอโดนแบน
ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าจะใช้ทางด้านของยูซุฟโฟฟาน่าแต่ว่าโดยประสบการณ์ของคามาวิงก้าเนี่ย น่าจะช่วยได้มากกว่ามองว่าน่าจะช่วยได้มากกว่านะคะก็จะประสานงานกับกองเต้ชูอาเมนี่ขยับอังตัวกิสมันไปเป็นหน้าเป้าแล้วก็
ผ่านมาดริดมาแล้ว
ไปสนับสนุนไม่ใช่ <laughs> ขยับอังตัวกิสมันไปสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ยคือน่าจะมีการปรับทัพอยู่เหมือนกัน
ผมว่าเผลอๆจะดีกว่าลาบิโอด้วยซ้ำเพราะว่าคามาวิงก้าคือเขาหนุ่มเขาฟิตไง
ใช่ไหม เราหูเขาเล่น
แล้วเจอกับโปรตุเกสที่แบบมันก็ต้องใช้ความเร็วสู้กันอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ว่ามิดฟิลด์เขาตัวใหญ่
คู่นี้คุณคิดว่าอะไรคุณป๊อปโปรตุเกสฝรั่งเศส
ต่อเวลาอีกเหมือนเดิมฮะ
ยาวทั้งสองคู่เลยใช่ไหม
ผมคิดว่า2คู่นี้ไม่จบ90แน่ๆนะครับบ้
โอ ย
อกพี่มีนบอก พี่ช่างภาพไม่ได้เลยนะฮะ
ว่าเตรียมตัวนะคะ
วันนี้ใครเข้าครับพี่
เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ได้เลย
ผมว่า 5:00 ว่ะ เผลอๆนะมันไปถึงจุดโทษได้ทั้ง2คู่เลยอ่ะใช่ปะ
เราว่าคู่สเปนเยอรมนีต่อเวลาแต่จบในเวลาไม่จุดโทษโปรตุเกสฝรั่งเศสมีสิทธิ์จุดโทษ
คือจบใน 120 เนี่ย
อ่ะคุณผู้ชมคะมาค่ะโปรตุเกสฝรั่งเศสคิดว่าใครจะชนะในเวลาหรือเปล่า
มันสูสีมาก และอย่าไปเป็นเหมือนในฝรั่งเศสกับเบลเยียมครึ่งแรกนะที่แบบ เขากลัวตกรอบด้วยกันทั้งคู่อ่ะแล้วแบบ